คืนหลอน เรื่องต้องห้าม ทุกอย่างเริ่มขึ้นหลังฤดูฝนถล่มหนักในหมู่บ้านคำบ่อ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในหุบเขาทางอีสานตอนล่างคนในหมู่บ้านกำลังช่วยกันขุดบ่อน้ำลึกเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้ง การขุดดำเนินไปจนถึงชั้นดินลึกเกือบ 6 เมตร พวกเขาเจอของบางอย่างฝังอยู่ใต้ดิน มันคือโอ่งดินเผาเก่าแก่ใบใหญ่เท่าหม้อหุงข้าว มียันจารด้วยหมึกแดงรอบฝา และมีเชือกด้ายแดงรัดไว้แน่นรอบฝาโอ่ง คนงานไม่เข้าใจคิดว่าเป็นของโบราณเลยช่วยกันเปิดฝา ทันทีที่เปิดฝากลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงเหมือนสัตว์ที่ตายแล้วหลายวันพวยพุ่งออกมาพร้อมลมเย็นเฉียบที่พัดผ่านทุกคนไป หนึ่งในคนงานล้มลงทันทีด้วยอาการเหมือนเป็นลม แต่อาการของเขากลับทรุดลงเรื่อยๆราวกับร่างกายกำลังเน่าเสียทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ คืนนั้นเด็กชายวัย9 ขวบชื่อกันหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยก่อนจะถูกพบในตอนเช้าด้วยสภาพศพไม่มีบาดแผลแต่เมื่อตรวจดูพบว่าตับม้ามและไตหายไปหมดเหลือเพียงร่างแห้งเหี่ยวผิวหนังยุบราวกับถูกสูบเลือดออกจากภายในข่าวลือเรื่องปอบแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านแต่ผู้เฒ่าเก่าแก่กลับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่ไม่ใช่ปอบธรรมดายายอ่อนหญิงชราตาบอดอายุกว่า 90 ปีกระซิบบอกว่ามันกลับมาแล้วของที่ไม่ควรถูกเปิดถูกเปิดแล้วยายเล่าว่ากว่า 70 ปีก่อนเคยมีเหตุการณ์คล้ายกันเกิดขึ้นเด็กและสัตว์ตายโดยไม่รู้สาเหตุร่างแห้งเหี่ยวลมหายใจสุดท้ายจะได้กลิ่นคาวเลือดจางๆปนลมเย็นจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ผู้คนเริ่มกลัวไม่กล้าออกจากบ้านหลังพระอาทิตย์ตกเสียงผีสาวหนักยามค่ำคืนเริ่มได้ยินทั่วหมู่บ้านโดยไม่มีใครกล้าเปิดประตูไปดูผมชื่อมิมเป็นนักศึกษาปริญญาโทสาขามนุษยวิทยาที่กรุงเทพแต่บ้านเกิดผมอยู่ที่หมู่บ้านคำบ่อผมกลับมาหลังห่างหายไปนานเพราะต้องเก็บข้อมูลทำวิทยานิพนธ์เรื่องความเชื่อและไสยศาสตร์ในวิถีชีวิตคนอีสานทันทีที่ผมกลับมาผมรู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากลทุกบ้านปิดเงียบหลังพระอาทิตย์ตกเสียงนกแสกบินวนในเวลากลางคืนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแทบทุกคืนเพื่อนวัยเด็กของผมชื่ออาร์มบอกผมว่ามันมีคนตายอีกแล้วที่เจอศพไม่มีตับกับไตเลยผมเริ่มสงสัยว่าเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับห่าก้อมผีในตำนานที่ยายผมเล่าให้ฟังตอนเด็กไหม ผมเริ่มค้นคว้าเอกสารเก่า ทั้งในหอพระวัดและสมุดบันทึกของครูเฒ่าในหมู่บ้าน ตำนานกล่าวถึงพญาหาก้อมว่าเป็นหัวหน้าพรานในยุคสงครามฝรั่งเศสกับสยาม ที่ต้องหลบซ่อนอยู่ในป่าเขา เมื่ออาหารหมด เขาฆ่าพวกเดียวกันแล้วกินเนื้อดิบๆ จนวิญญาณติดคำสาปกลายเป็นผีปอบ กินคนที่มีอำนาจ กลืนวิญญาณผู้อื่นได้ มันกินแม้แต่ปอบด้วยกันเอง เพื่อดูดพลังชีวิตและเวทมนต์ของอีกฝ่าย ผู้เฒ่าบางคนกล่าวว่าหาก้อมสามารถสาปแผ่นดินได้ทำให้พืชผลเหี่ยวเฉา และสตรีให้กำเนิดลูกที่ไร้วิญญาณ หากใครฝันถึงเงาดำบนหลังควาย หรือกลิ่นเน่าจากหิ้งบรรพบุรุษต้องรีบไปขอขมา เพราะนั่นคือสัญญาณว่าหาก้อมเดินผ่านบ้าน ผู้เฒ่าเล่าต่อว่าเมื่อ100 กว่าปีก่อน ชาวบ้านและหมอผีจาก5ตระกูลช่วยกันทำพิธีผนึกหาก้อมไว้ในโอ่งดินเผา โดยใช้เลือดจากผู้สืบสายตรงและยันสาบผนึก พิธีกรรมเรียกว่า พิธีโสมหาปราบ ซึ่งต้องประกอบไปด้วย ส่วนผสมศักดิ์สิทธิ์9อย่าง เช่น เลือดสาวพรหมจรรย์ หยาดน้ำมนต์เดือนหงาย ดินจากเจดีย์เก่า และกระดูกนิ้วก้อยของผู้สาบานสัตว์ผู้สืบสายทั้ง5ตระกูล ต้องปล่อยเลือดหยดลงในขันทองเหลือง แล้วใช้พระเวทโบราณ สวดวนรอบโอ่ง7รอบ หากแม้แต่คนใดคนหนึ่งถอนตัว พิธีจะล้มเหลวทันที และหาก้อมจะกลืนวิญญาณทุกคนในพิธีทันที แต่คนหนึ่งในหมู่บ้านชื่อจันผู้ช่วยหมอผีกับเรียนเวทดำลับหลังเพื่อครอบครองพลังของหาก้อม เขาทรยศสาบานว่าจะรับใช้หาก้อมแลกกับอำนาจและอายุยืนก่อนจะเปลี่ยนใจและผนึกหาก้อมไว้เพื่อเอาชนะมันจันกลายเป็นหมอจันในปัจจุบันทุกๆคืน ผมเริ่มฝันซ้ำๆถึงร่างชายใหญ่ใส่ชุดพราง ผิวคล้ำเสียงแหบพร่าพูดว่าเจ้าเลือดข้าปลุกข้าเถิดข้าหิวทุกครั้งที่ตื่น ผมได้กลิ่นคาวเลือดจางๆในหมอนและเงาดำในกระจกห้องผมดูเหมือนจะขยับเองได้ บางคืนมีเสียงเคาะจากใต้เตียง บางครั้งผมนั่งเขียนงานอยู่ แต่หน้าต่างเปิดเองโดยไม่มีลม เงาในบ้านเคลื่อนไหวเร็วผิดธรรมชาติ และบางครั้งมีเสียงหัวเราะแหบๆดังจากหิ้งพระ คนในหมู่บ้านเชื่อกันว่าถ้าเห็นเงาเดินผ่านกระจก2ครั้งในคืนเดียว แปลว่าเงานั้นไม่ใช่ของเจ้า และถ้าได้ยินเสียงคนเรียกชื่อจากหลังบ้านตอนดึกห้ามขานตอบเด็ดขาด เพราะนั่นคือเสียงลวงของผีหาก้อมที่กำลังหาเหยื่อ ผมตรวจ DNA ของตัวเอง เปรียบเทียบกับบันทึกตระกูลโบราณ และพบว่าผมคือผู้สืบสายตรงของตระกูลผนึก พระจันทร์ค่ำคืนนี้แดงฉานราวกับเลือด ท้องฟ้า ปราศจากดาวล้อมรอบ หมอกบางสีดำลอยคลุ้มหมู่บ้านอย่างผิดปกติ เสียงหมาหอนยาวและสั่นสะท้าน ผู้คนในบ้านต่างปิดประตูแน่น เสียงสวดมนต์แผ่วๆดังมาจากในวัดร้างกลางป่า หมอจันเตรียมพิธีอัญเชิญวิญญาณพันธนาการกลางศาลาไม้เก่าทรุดโทรมผมกับอามถูกมัดไว้กับเสาไม้พื้นศาลาเต็มไปด้วยยันต์สีเลือด ตะเกียงน้ำมันสีดำ8ดวงวางล้อมรอบกลางพิธี ทุกดวงสว่างวาบแม้ไม่มีคนจุดทันใดนั้น เสียงหัวเราะแหบพร่านดังขึ้นจากใต้ดิน เสียงนั้นขยี้ประสาทเหมือนฟันขบเล็บ ลมเย็นวูบผ่านทำให้ตะเกียงบางดวงดับวูบ แต่ไฟตรงกลางกลับสว่างจ้าเกินปกติ เงาสูงใหญ่คล้ายคนแต่ไม่มีหน้า ค่อยๆเคลื่อนผ่านแสงไปด้านหลังหมอจันเขากรีดเลือดจากฝ่ามือผมให้หยดลงบนกระดูกนิ้วมือแห้งๆที่ใส่ไว้ในขันทองเหลือง เสียงบทสวดเปลี่ยนจากเสียงคนธรรมดาเป็นเสียงทุ้มต่ำและในที่สุดโอ่งดินที่ถูกนำมาวางก็สั่นเสียงจากโอ่งคำรามว่าเจ้าสืบสายข้าข้าขอร่างเสียงแตกดังสนั่นโอ่งปริแตกร่างดำใหญ่เกือบ3 เมตรผุดขึ้นมาจากหมอกกลางศาลามันมีหัวกลางและตาแดงก่ำปากเต็มไปด้วยเขี้ยวร่างกายเป็นเนื้อเปื่อยไหลเยิ้มแขนขาเต็มไปด้วยตะขอเงี่ยงเหล็กที่เหมือนใช้เกี่ยววิญญาณเหยื่อพญาหาก้อมกลับมาแล้วมันคำรามกึกก้องจนกระจกหน้าต่างศาลาร้าวเป็นเส้นมันเดินวนรอบหมอจันเหมือนจดจำกลิ่นได้ก่อนจะหันมามองหน้าทางผมช้าๆพร้อมคำพูดชัดถ้อยชัดคำว่าเลือดเจ้าคือของข้าหมอจันหัวเราะออกมาเสียงดังร่างของเขาสะบัดออกจากกลุ่มบริวารเขาตะโกนใส่พญาหาก้อมว่าเจ้าคือพลังของข้าร่างนี้คือของเจ้าและเขาดันผมเข้าไปกลางวงเวทผมหยุดนิ่งหลับตาและพูดเสียงเบาข้ารอเจ้าเพื่อจะขังเจ้าอีกครั้งทันใดนั้นยันผนึกที่ผมกลืนไว้ก่อนหน้านั้นเริ่มร้อนจัดราวกับเหล็กแดงเผาอกของผมรอยยันเรืองแสงทะลุผ่านเสื้อผ้าบนอกพญาหาก้อมชะงักดวงตาแดงฉานผันเปลี่ยนเป็นดวงตาสีดำทะมึนเสียงมันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดไม่เจ้าโกงเจ้ามันเลือดทรยศเสียงนั้นสั่นสะเทือนจนพื้นไม้ศาลาแตกเป็นรอยร้าวลึกแสงสีแดงพวยพุ่งจากร่างผมและพญาหาก้มผสมปนเปกันจนกลืนร่างทั้งสองเป็นหนึ่งเดียวแล้วความมืดก็เข้าปกคลุมหลังแสงดับลงทุกอย่างเงียบสนิทเสียงลมหายใจสุดท้ายยังดังก้องในศาลาร่างของผมนอนนิ่งบนพื้นใบหน้าไร้ความเจ็บปวดเหมือนหลับสนิทรอยยันบนหน้าอกดับลงเหลือเพียงรอยไหม้ลึกสีดำหมอจันผงะกรีดร้องและพยายามหนีแต่เหล่าผีปอบที่เขาเลี้ยงไว้ไม่ฟังคำสั่งอีกต่อไป พวกมันค่อยๆล้อมเขาไว้ เสียงเคี้ยวขบกันดังกรอบกรอบ ก่อนที่พวกมันจะกรูกันเข้ามาฉีกเนื้อของหมอจันเป็นชิ้นๆ ราวกับโกรธแค้นฝังลึกศาลาถูกไฟลุกโชน บริเวณเสาไม้เก่าๆ กลายเป็นเปลวเพลิง เผาผีปอบทั้งหมด กลิ่นเน่าเหม็นแผ่ซ่านไปทั่วทั้งป่า และทุกอย่างเงียบ 10 ปีต่อมา หมู่บ้านคำบ่อกลายเป็นพื้นที่ต้องห้าม ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้แต่เจ้าหน้าที่ คนในพื้นที่กล่าวกันว่าบางคืนได้ยินเสียงคล้ายผู้หญิงร้องไห้ในป่า และครอบครัวที่ย้ายออกมายังฝันถึงเสียงตะโกนชื่อของลูกหลานพวกเขา กลุ่มนักถ่ายคลิปหลอนเข้าไปสำรวจในคืนหนึ่ง พวกเขาเดินทางไปถึงศาลาเก่าซากเดิมที่ถูกเผา บรรยากาศเงียบจนผิดธรรมชาติ เมื่อเปิดกล้องสำรวจ พวกเขาพบเศษกระดูกปนอยู่กับดิน และยันต์สีซีดที่ปนเลือดแห้งติดอยู่กับรากไม้ใหญ่ด้านหลังโอ่งที่ร้าว กล้องที่ถ่ายแสดงให้เห็นถึงเงาดำกำลังยืนอยู่ตรงมุมภาพไม่ไหวติง แต่มีเพียงคนเดียวในกลุ่มที่รู้สึกได้ว่าได้ยินเสียงกระซิบในหัวว่า ข้ายังอยู่ รอผู้เปิดอีกครั้ง
กด Like กดแชร์ กดติดตาม ช่องคืนหลอนเรื่องต้องห้าม แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความหลอน